ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่ผมมาวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเพื่อนเล่นเกม เกมแรกของวันโดยไม่รู้จะเป็นยังไง มาดูกันว่าจะรอดไหม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน ไปดูกันเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ตรงนั้น
มา มาละ
สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
ที่เจอดีหรือไม่ดีไม่รู้อะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มาแล้วทุกคน จะมีคนไหมแถวนี้มาดู ไม่ค่อยมีคนลงว่ะ โล่งเลยเมือง แทบไม่มีใครเลย
ได้ปืนแล้ว
ไงเพื่อน เจอตัวไหม ทรงนี้น่าจะไม่มีว่ะ โอ้ยเหรียญ กองมาเลยเลย
ขอของหน่อย
เดี๋ยวเราฟาร์มให้เต็มก่อนดีกว่าทุกคนค่อยไปยิง เดี๋ยวเกมนี้เราจะหาวี
ขอของหน่อย
เอส เล่นนะ เขาบอกว่า วี เอส แพทนี้แรงจัดเลย ต้องลองของแรงละ เดี๋ยวเก็บเหรียญเยอะๆแล้วไปแลกเอาดีกว่า มาดู เมืองหน้ามีไหมเพื่อน เพื่อนเงียบเลย แต่เราแลกปืนดีกว่าวะทุกคน เล่น วี เอส ดีกว่า เพื่อนไปตายตรงไหนวะ ไม่ยอมมาเล่นกับเพื่อน โอ้เพื่อนเอ้ย จะเอาแชมป์ซะหน่อยเกมแรกเนี่ย เกมแรกของวันด้วย โอ้ย มีอีกแล้วกล้องหนึ่ง มีเยอะวะ ความสบายเลยอย่างเงี้ย เอ็ม พี ดีกว่า รูดหัวจะได้แดงๆ
ขอของหน่อย
เรียก airdrop ดิ ถือได้ของดี ขอหมวกสามดิ ได้แล้ววะ
ของอยู่นี่
โอ้กอซ่า ไม่มีคนเลยวะทุกคนเมืองเนี่ย ไปอยู่ไหนกันหมดวะ เงียบเลยอ่ะ เพื่อนเจอคนวะแต่ว่าอยู่ไกลมากเลย โน่นอยู่พังนู่นนะ ไม่ไปแล้วอยู่ไกลจัดเพื่อนเอ้ยตัวใครตัวมันแล้วกัน
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู ขอบคุณนะ
ยังไม่ชินกับเมืองเลย จะรู้จะเดินยังไง โหทุกคนยิงขึ้นมานั่งตรงนี้แจ๋วเลย เบอร์สองเหมือนเขายิงคนวะเพื่อน เหมือนเพื่อนเบอร์สองเขายิงคนวะทุกคน นี่ไง ยิงไปแล้วตัวหนึ่ง โหเพื่อนมีสี่ตัวแล้ว เรายังไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพื่อนดีกว่า เผื่อมีตัวให้แจม นี่ไงเพื่อนยิงอยู่ข้างบนอ่ะ ไปเลยทุกคน ตรงนี้แหละ เอ้า ไม่เจอว่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครให้ยิงเลย ไม่รู้จะไปวิ่งหาตรงไหน ผมก็อยากยิงแต่ว่ามันไม่มีคนให้ยิงเลย ต้องวิ่งเล่นอยู่เนี่ย เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บว่ะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ใจเย็นเพื่อน อ๋อเรียบร้อย ไม่ทันว่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเค มา เฮ้ย สองตัว ร่วงหนึ่งโอ้ยลก ใจเย็น เข้าหัว แป๊บ ใจเย็นครับ อย่าใจร้อนดีน้อง เอาติดไอวอล หยอดระเบิดเข้าไป ออกมา ออกมา แตกไปดิ เฮ้ย มันดึงกัน ดึงกันก็เอาก่อนเลย อีกตัวปั๊มยาวอะ ใจเย็นครับ โอ้โห อีกนิดเดียว เจอระเบิด
Double kill.
เอ้า โอ้ ปิดไอวอลไม่มิดสวย
ขอบคุณนะ
เกือบตายดีนะเพื่อนมาช่วยทัน เกือบหลับแต่กลับมาได้ ถ้าจบเกมนี้เนี่ยผมขึ้นแดงสองสามดาวเลยนะทุกคน ถ้าติด หนึ่งในห้านี่ขึ้นขึ้นเลย แดงสามดาวเลย สี่พันสี่มั้ง เพื่อนไปเปล่า เพื่อนจะไปด้วยไปเนี่ย สวย พาเพื่อนซิ่งก่อน ติดแม่น้ำอีก โอ้โห วงก็ไกล เราจะรอดไหมเนี่ยเพื่อน รอดรอดข้างหน้ามีรถอีกคันนึง มาเพื่อนมา เราต้องรอดเว้ย เราจะไปเอาแชมป์ อุ้ยชน เพื่อนด่าแน่เลย ขับรถยังไงวะเนี่ย โอ้ เพื่อนลงเดินเอาเร็วกว่านี้อีก ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไปลงเพื่อน ขี่เข้าในวงเดี๋ยวร่วง เฮ้ยสิบเจ็ดตัวแล้ววะทุกคน
ไปตรงนั้น
ได้นะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเจอคนปะวะ ได้อยู่ทุกคน ใจเย็นๆ วิ่งทั้งเกมไม่ได้ยิงใครเลยนอกจากสองตัวข้างบน แทบจบเกม เฮ้ยข้างล่างมีเสียงรถวะ ไหนวะ นี่ไงยืนแอร์ดรอป เจอแล้วทุกคน หนึ่งหัว
Triple kill.
สองหัว มาดิ
Quadra kill.
ข้างล่างมีอีกไหม airdrop มันมีคนยืน เหมือนมันออกไปแล้วมั้ง ไปแล้วเพื่อน ไปแล้ว ไปแล้ว ยิงมั่วเลยเพื่อนกู ยังไม่มีคนมันก็ยิงไปเรื่อยเลย เก็บของก็รีกระสุนหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย วีเดสเกือบตาย ปืนแรงซะด้วย เฮ้ย เพื่อนใจเย็น เราจะเอาแชมป์ไม่ใช่เหรอ โหกัดไม่ปล่อยเลยว่ะไอ้ตัวเนี้ย ซ้ายมือกัดไม่ปล่อยเลยว่ะทุกคน เอายังไงกับมันดีวะ วิ่งเข้าวงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยยิง เดี๋ยวค่อยเจอกัน อย่าเพิ่งห้าวครับ เดี๋ยวได้ดู กลัวไม่ได้ยิงเหรอ เดี๋ยวได้ดูครับ เฮ้ย เพื่อน หาย ใจเย็นนะ เบอร์สอง ใจเย็นนะ เอา เอาเร็ว เพื่อนใจร้อนว่ะ นี่เต็มหัวไปดิ เพื่อนก็อยู่ไหนอะ ซ้ำมันก่อนแล้วกัน
Dominating.
ซ้ำมันก่อนแล้วกัน นี่เพื่อนก่อน เกือบตายเพื่อนวะ เข้ามาข้างในดิเพื่อน ไปอยู่ข้างนอกโดนยิงตายนั่นนะ เออ ไม่ต้องขอบคุณมึงเข้ามาก่อนนั่นไง นั่นไง โอ้โห เป็นไงละมึง เหลือสามตัววะทุกคน ตีเดียวกันปะเนี่ย น่าจะได้ น่าจะบวกนะทุกคน น่าจะขึ้นสามดาวแหละ จบเกมอะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน ขอไม่เยอะ ขอสักยี่สิบไลค์ ยังไงวะ เฮ้ย สองตีป่ะวะ เหมือนสองตีนะ มันไม่มา โน่นพังโน่นก็มี น่าจะสองตีวะทุกคน ไม่ใช่และตีเดียวกันอย่างเงี้ยน่าจะสองตีเฮ้ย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 ใจเย็น โอ้ โอ้ อันนี้ก็เจาะเอาซ้ายขวา ซ้ายมือดันมาแล้ววะทุกคนยังไงวะปั๊มยาไม่ได้ด้วย โอ้โหปืนแรงจัดเลย โอ้โหนั่นอื้อหือ ตัวตัวนู้นยิงมาวะ ตีเดียวกันด้วย เรียบร้อยสามดาวทุกคน